กิเลสนิพพานนะครับ กิเลสนิพพานแล้วก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้น เพราะว่ามีปัญญา มีความบริสุทธิ์ มีความกรุณาในสรรพสัตว์ ซึ่งการดำเนินชีวิตที่กิเลสนิพพานนี่มันเย็นนะครับ มันไม่มีตัณหาต้องคอยประคบประหงม หรือว่าไม่ต้องคอยกังวลกับ ความ ไม่บริสุทธิ์ หรือว่าความพยาบาท หรือว่าความหลงของตัวเองต่อตัวเองหรือผู้อื่น เมื่อเรามีปัญญาที่บริสุทธิ์ มี ความเมตตากรุณาที่บริสุทธิ์ มีปัญญาที่บริสุทธิ์ นะครับ มันก็จะทำให้ชีวิตนั้นไม่เศร้าหมอง นะครับ เพราะว่ากิเลสนิพพาน ปัญญาที่คุณบริสุทธิ์ที่คุณพระมหากรุณาธิคุณเนี่ย มันทำให้ชีวิต ได้เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างนะเป็นร่มโพร่มไทรร่มรื่นร่มเย็นให้กับชีวิต ฉะนั้นการที่กิเลสนิพพานจึงหมดห่วง หมดกังวลหมดความร้อน นะครับ ไม่มีกิเลสคอยดึงดูดผลักดันครอบงำตอกย้ำหรือว่าซ้ำเติม ซึ่งการที่กิเลสนิพพานแล้วนี่เองนะครับ ดับเย็นแล้ว ไม่มีโลภะ ไม่มีราคะ ไม่มีโทสะ ไม่มีโมหะให้เร่าร้อน นะครับ ให้ดีดดิ้น นะครับ ให้วุ่นวาย นะครับ ให้ภาวะพะวงหรือว่าสับสน กิเลสนิพพานนะครับ จึงเป็นไปเพื่อประโยชน์นะครับ เพื่อประโยชน์แก่มวลชนเป็นอันมาก เพราะว่าเมื่อกิเลสนิพพานแล้วคำพูดก็ไม่ร้อน ไม่มีโลภะราคะโทสะโมหะ ความคิดก็ไม่มีโลภะโทสะโมหะ การกระทำก็ไม่มีราคะโทสะโมหะ เพราะว่ากิเลสนิพพานแล้วนะคิดพูดทำการสัมผัสรับรู้ดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัส ก็ด้วยปัญญาความบริสุทธิ์นะครับ ความกรุณา นะครับ คนเราการดำเนินชีวิตอยู่นั้นใครๆก็ต้องการความ บริสุทธิ์เพราะผู้มีปัญญาที่บริสุทธิ์ แล้วก็มีกรุณาช่วยเหลือ ให้พ้นทุกข์พ้นภัยในเรื่องของกิเลส ฉะนั้นการที่เราหยิบยื่น ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยความบริสุทธิ์ด้วยปัญญา นะครับ ด้วยความกรุณาให้พ้นทุกข์ จากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ที่มาคอยก่อกวน ก่อความไม่สงบ ก่อความวุ่นวาย ก่อความเดือดร้อน ก่อความสับสน นะครับ มึนงงหรือว่า ระทมทุกข์ ฉะนั้นกิเลสนิพพานช่วยได้ ครับเพราะว่าผู้ที่กิเลสนิพพานแล้วใช้ชีวิตอย่างคล่องตัวใช้ชีวิตอย่างราบรื่นไม่ติดขัด อยู่กับกิเลสของใครๆเพราะว่าเมื่อ มีปัญญามีความบริสุทธิ์มีกรุณา ก็ทำประโยชน์ตนสำเร็จทำประโยชน์ผู้อื่นก็ทำให้สำเร็จ ตาม เหตุปัจจัยหรือว่าตามวันเวลาสถานที่บุคคล นะครับตามแต่ เรื่องราวที่เกิดขึ้น ฉะนั้นการที่เรา มีกิเลสนิพพานแล้ว นะครับก็ไม่ต้องห่วง นะครับไม่ต้องห่วงชีวิต ว่าจะเดือดร้อน จะเร่าร้อนจะวุ่นวายจะต้องหนีต้องสู้ต้องเอาดีเอาชั่วเอาแพ้เอาชนะเอาถูกเอาผิดเอาเหตุเอาผล นะไม่ต้อง เพราะเมื่อกิเลสนิพพานแล้วไม่ต้องชนะใจใคร ไม่ต้องชนะความรู้สึกอารมณ์พฤติกรรมนิสัยธาตุแท้สันดานก็เรียกว่าไม่ต้องคอยเอาแพ้เอาชนะกับกิเลส เพราะว่าชนะครั้งเดียวก็ชนะขาดเลย ฉะนั้น การที่ กิเลสนิพพานแล้วก็ดับเย็นเลยนะครับไม่ต้องเล่าร้อนด้วยโลภะราคะโทสะโมหะ กับกิเลสต่อไป สิ้นตัณหาสิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะ เพราะว่ามีปัญญาเห็นการเกิดดับความเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราเบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็หลุดพ้น จากธาตุขันธ์อายตนะ คืนสู่ความว่างเป็นปรมานุตตรสุญญา กิเลสก็นิพพานนะครับก็อยู่ด้วยความว่าง ว่างจากราคะโทสะโมหะว่างจากตัณหา นะครับ ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาที่คุณบริสุทธิ์ที่คุณมหากรุณาธิคุณ แผ่ไปยัง เพื่อนพ้องพวกพี่น้องญาติมิตรบริวารสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกทั่วหน้า นะครับตามฐานะตามวันเวลาสถานที่ตามเหตุปัจจัย ซึ่งก็กำหนดเอาแน่นอนไม่ได้นะครับก็ปล่อยไปตามธรรมชาติอะไรจะเกิดอะไรจะ ตั้งอยู่ดับไปก็ปล่อยไปตามธรรมชาติแต่การดำเนินชีวิตก็เป็นไปด้วยปัญญา ความบริสุทธิ์มหากรุณาธิคุณ นะครับใช้ชีวิตอย่างนั้น ทุกสัมผัส ทุกการรับรู้รับจำคิดรู้หรือว่าการดำเนินชีวิตทุกขณะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล ว่าชีวิตจะไปทางไหน ชีวิตจะเป็นอย่างไร นะครับจะดำเนินชีวิตไปเช่นไร ก็นี่แหละใช้ปัญญาที่คุณบริสุทธิ์ที่คุณมหากรุณาธิคุณนี่แหละดำเนินชีวิต เพราะว่าในที่สุดก็ต้องดับขันธปรินิพพานนะครับเมื่อกิเลสนิพพานแล้วก็ต้องดับขันธ์วาระสุดท้ายเมื่อหมดลมหายใจ ฉันก็ดำเนินชีวิตไปอย่าง มีปัญญามีความบริสุทธิ์มีความกรุณา นะครับ กิเลสนิพพานนะครับกิเลสนิพพานแล้วไม่เป็นอันธพาล ไม่เป็นพรรคพวกไม่เป็นพวกพ้องไม่เป็นบริวารไม่เป็นอะไรกับอะไรนะครับไม่เป็นทุกข์ไม่เป็น เครียดไม่เป็นกังวลนะครับไม่เป็น สรรพสัตว์นะไม่เป็นสรรพสิ่งไม่เป็นอะไรกับอะไร ฉะนั้นก็เลย เมื่อกิเลสนิพพานแล้ว ไม่ทำตนและผู้อื่นให้เดือดร้อนไม่ว่าร้ายไม่กล่าวร้ายไม่ทำร้าย นะครับสำรวมในธรรมในวินัย ในปฏิโมกข์สำรวมอยู่ในกฎหมายระเบียบกติกามารยาทในสังคม ใช้ชีวิตอย่างปกติ นะครับใช้ชีวิตอย่างปกติ นะครับเนียนๆไปกับโลกเนียนๆไปกับธรรมไม่ต้องอะไรกับอะไรมากนะครับใช้ชีวิตพอประมาณ รู้จักประมาณ ในทุกอย่าง ฉะนั้นการดำเนินชีวิตอย่างเป็นธรรม เป็นระบบระเบียบ มันจึงไม่เดือดร้อน นะครับไม่วุ่นวาย ฉะนั้นให้เรา ดำเนินชีวิตให้เป็นให้เย็น นะครับให้สุขสงบ นะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล กับชีวิตมากเกินไป เพราะชีวิตจริงๆนั้นไม่มีอะไรมาก นะครับมีแต่เรื่องธรรมดาธรรมดาเรื่องทั่วๆไป ไม่มีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลทุกข์ร้อน นะครับ ฉะนั้นการมีชีวิต นะครับ อยู่ให้เป็นอยู่ให้เย็นอยู่ให้สงบอยู่ให้มีความสุข นะครับ ก็อยู่ด้วยนิพพาน นะครับอยู่ด้วยนิพพาน เมื่อเราอยู่ด้วยนิพพานไม่เป็นอันธพาล ชีวิตก็ปกตินะครับปกติสุข สุขสงบสุขเย็น นะสุข ให้เป็น นะสุขให้เป็นระบบระเบียบ สุขให้เรียบร้อยนะครับสุขให้สบาย ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย อยู่เย็นเป็นสุข ดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท ดำเนินชีวิตอย่างมีระบบระเบียบ นะครับแบบแผน เตรียมพร้อมเตรียมการใช้ชีวิตอย่างอิสระ นะครับ ฉะนั้น เมื่อ กิเลสนิพพานแล้ว นะครับเราก็ไม่ต้อง กลัวกิเลสนะครับไม่ต้องหวงกิเลสนะครับ ใช้กิเลสเป็นใช้กิเลสได้ นะครับใช้กิเลสถูก นะครับเพราะว่าทุกกิเลสทุกตัวแหละ นะครับเมื่อก่อนเราเป็นทาสมัน เกิดความเร่าร้อนเดือดร้อนวุ่นวาย เมื่อเรากิเลสนิพพานแล้ว นะครับก็สามารถใช้กิเลสให้เป็นประโยชน์ได้ นะครับ เมื่อกิเลสหมดนะครับเราก็สามารถใช้ปัญญาใช้ความกรุณาใช้ธรรมะ เป็นประโยชน์เพื่อที่จะให้กิเลสนิพพานได้ นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนกิเลสใช้เรานะครับใช้กิเลสใช้เราใช้โมหะ ใช้ความเศร้าหมอง ใช้ความพยาบาทนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เร่าร้อนนะครับเป็นทุกข์เป็นกังวล นะครับไม่มีความสงบสุข นะเดือดเนื้อร้อนใจอยู่ตลอดเวลาดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อกิเลสนิพพานแล้วก็สงบเย็นสงบสุข สะดวกสบายเป็นอิสระ ไม่ต้องหนีไม่ต้องสู้ไม่ต้องหวั่นไหวไม่ต้องสะดุ้งไม่ต้องวิตกกับชีวิต นะทุกเรื่อง เพราะว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วย ปัญญาด้วยสมาธิด้วยศีล นะครับเป็นผู้สำรวมอยู่เป็นผู้สงบอยู่ เป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เป็นผู้ ไม่ประมาทอยู่นะครับมีสติสัมปชัญญะอยู่รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายนะครับกิเลสนิพพานโดยฉับพลันโดยไว เพื่อประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานนะครับ กิเลสนิพพานแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขนะครับอยู่อย่างสงบอยู่อย่างอิสระอยู่อย่าง เยือกเย็นนะครับอยู่ด้วยความสะอาดสว่างและบริสุทธิ์อยู่ด้วยปัญญาอยู่ด้วยกรุณาอยู่ด้วยความบริสุทธิ์นะครับกิเลสนิพพาน